ถ้าให้พูดตามตรงเนี่ย Hawkeye คือซีรีส์ที่ผมคาดหวังน้อยที่สุดจากทาง MCU ครับ เพราะว่าด้วยหน้าหนังที่เขาปล่อยโปรโมทออกมาเนี่ย ทั้งตัวอย่างทั้งอะไรเนี่ย มันดูเหมือนหนังครอบครัวหนังตลกที่เอาไว้แบบดูคลายเครียดเบาสมอง ซึ่งช่วงแรกของซีรีส์ในตอนที่ 1 และก็ 2 เนี่ย มันก็ดูเป็นอย่างนั้นครับ โดยในตอนที่ 1 และ 2 ของซีรีส์เนี่ย มันก็จะแบบปูตัวละครสเปะสปะ แล้วก็ปล่อยมุกเรี่ยราดมาก ซึ่งผมก็ขัดใจอยู่พอสมควรนะฮะ แต่พอซีรีส์เนี่ยมันเข้าสู่ตอนที่ 3 ทุกอย่างก็ดีขึ้นครับ เนื้อเรื่องที่ปูมาก็เข้มข้นขึ้น ตัวซีรีส์เนี่ยก็ดูสนุกขึ้นมากๆครับ จนถึงตอนนี้นะครับ ซีรีส์เนี่ยก็ปล่อยออกมาทั้งหมด 6 ตอนแล้วนะฮะ บน Disney Plus Hotstar ซึ่งก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย Hawkeye มันกลายเป็นซีรีส์ MCU ในดวงใจของผมอีกเรื่องหนึ่งเลยนะฮะ ถ้าให้สรุปง่ายๆครับ Hawkeye เนี่ยมันคือซีรีส์แห่งการ move on ของเหล่าตัวละครที่มีปัญหา ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยหนังมันจะใช้เวลาในการปูตัวละครที่สำคัญสำคัญนะครับเกือบทั้งหมดก่อนที่จะหยิบประเด็นทุกอย่างเนี่ยมาขยี้และก็ใช้อย่างคุ้มค่าครับใน 2 ตอนสุดท้ายของเรื่อง เป็นการขมวดปมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ที่ทำออกมาได้อย่างสนุกเข้มข้นได้อารมณ์ แต่ก็ยังคงธีมของ Hawkeye ได้เป็นอย่างดีครับ นั่นคือจะมีความตลก และก็เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสซึ่งตอนท้ายของซีรีส์เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันทำออกมาได้ดีมากๆครับ ผมเนี่ยทั้งยิ้มหัวเราะและก็เสียน้ำตาให้กับตอนสุดท้ายของมันครับ อีกทั้งตัวหนังเนี่ยก็ยังทิ้งข้อคิดดีๆ ไว้ให้คนดูได้คิดต่อด้วยครับสำหรับผม Hawkeye จึงเป็นซีรีส์ที่ดูสนุกครบรสดูง่าย แล้วก็เหมาะกับทุกคนครับ ข้อเสียของทั้งเรื่องที่ผมดูแล้วรู้สึกขัดใจเนี่ยก็คือตัวร้ายบางตัวในช่วงท้ายครับ ที่ตัวหนังเนี่ยปูมายิ่งใหญ่มากครับ แต่มันมาตายในแบบโคตรโง่อะซึ่งพอดูแล้วเนี่ยก็แบบอย่างวะหงุดหงิดพอสมควรนะฮะ แต่โดยรวมครับยังไงซะ ผมก็สามารถพูดได้เต็มปากครับว่า Hawkeye เนี่ยคือซีรีส์จาก MCU อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ9เต็ม10จากทางเรา และนี่คือ review สั้นๆ จาก SitToSee Movie Fanpage สวัสดีครับ